สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน พฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลอาจจะเงียบเหงาลงพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีเกมฟุตบอลลีกใหญ่ลงสนามให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ1คู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเรอัล มาดริดเปิดบ้านพบกับบาเลนเซียฟอร์มการเล่นของแชมป์เก่าราชันชุดขาว drop ลงไปอย่างชัดเจนครับแผงหลังมีปัญหานะครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานดาวิดอาราบ้าและแฝกรองเบนดี้นะครับตรงนี้ครับทำให้เกมรับยังไม่นิ่งนะครับและสิ่งสำคัญคือแนวรุกซีซั่นนี้นักเตะอย่างคาริมเบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์เฟเดวาเวเดต่างฟอร์มตกลงไปนะครับช่วงหลังเนี่ยเกมรุกก็ค่อนข้างฝืดนะครับรวมถึงการปั้นเกมจากโทนี่โคสและลูก้าโมดริชไม่ไหลลื่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางบาเลนเซียนะครับซึ่งฟอร์มอาจจะค่อนข้างแย่ยิ่งกว่าเยอะนะครับแต่ผมมองครับว่าการเปลี่ยนแปลงกุนซือจากเจเนโร กาตูโซมาใช้ซันบาดอร์โบโรกาเซียนะครับตัวนี้ครับผมมองว่าน่าจะช่วยให้ทีมมีโมเมนตัมที่ดีมากขึ้นนะครับและแท็กติกการเล่นเกมนี้เชื่อว่าจะมาเยือนแบบรัดกุมมีความแน่นอนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับและแนวรุกทีเด็ดอย่างซามูกัสติเยโคซามูเอลเรโนและเอดิสันคาวานี่เนี่ยดูแล้วมีทีเด็ดหวังผลได้ในยามที่ชุดขาวนะครับไม่ดุดันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เล่นแบบกดดันตัวเองมากขึ้นมาเป็นต่อที่ 1.5 นะครับผมแนะซื้อใจบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับเชื่อว่าบาเลนเซียวันนี้ครับมีมุมสู้ได้แล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดกับออกมาเชียร์บอลลองเชียร์ทางบาเลนเซียนะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ